สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี iPhone se ครับผม เอามารีวิวกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่าพอดีเพิ่งอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดห้า ได้ครับผมก็เลยเอามาดูกันอีกทีนะว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับผม นี่นะ ตัวนี้ก็เป็น iPhone se เวอร์ชันหนึ่งนะครับผมนะนะเดี๋ยวดูเวอร์ชันกันนิดนึงนะครับ เวอร์ชันตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่ง ครับผมอ่าใหม่ล่าสุดกันไปเลยนะครับ แอปต่างๆก็ยังสามารถอัปเดตได้ปกติมากๆนะฮะตัวนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะ แบตก็เลยเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าสังเกตดีๆจะมีรอยร้าวที่หน้าจอนะ เพราะว่าตัวนี้เด็กเล็กใช้นะครับอ่า ก็เลยทำหล่นบ่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่พังครับผม กล้องถ่ายรูปก็ยังสามารถอ่า โฟกัสได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ วิดีโอก็สามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค นะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยถ่ายถึง โฟร์ เค นะ เพราะว่าเมมมันน้อยจริงๆนะ เมมในตัวเครื่องมันแค่ สิบหก กิกนะครับ ก็เลย อ่า พยายามไม่ถ่ายวิดีโอนะ แค่เด็กเล็กเอาไปถ่าย TikTok นี่ก็เกือบเต็มเลยนะครับผม อ่า รุ่นนี้ก็ยังรองรับระบบการ อ่า สแกนลายนิ้วมือนะ เป็นไงเท่ไหม แต่รุ่นนี้ก็ยังมีกล้องเดียวนะครับ เวลาถ่ายรูปก็จะถ่ายแบบเป็นมุมปกตินะครับ ไม่ได้วายหรือไม่ได้แบบมาโครอะไรมาก รุ่นนี้ก็ยังสามารถเสียบแจ็คหูฟังได้นะครับผม แล้วก็แล้วพอร์ตชาร์จก็เป็นแบบ Lightning นะ แต่ว่าไม่รองรับชาร์จเร็วนะครับผม ผมลองเอาไปเสียบกับชาร์จเร็วดูแล้วก็กลายเป็นชาร์จปกติไปนะครับผม เกมต่างๆนะครับผม Among Us เล่นได้แน่นอนนะ แรมสองกิกเนี่ยสามารถเล่น Free Fire นะ Call of Duty ได้เลยนะ ไม่มีปัญหา YouTube นะ ไม่มีปัญหาเลยครับผมก็สามารถ
คุณกำลังไต่ภูเขาโดยก้าวไปอย่างรวดเร็ว
ดูได้
คุณและเพื่อนตัดสินใจไปปีนผากัน เนื่องจากเป็นหนึ่งในปณิธานปีใหม่ของคุณ
ข้อดีของ iOS เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ก็คือสามารถแบบ จับกลุ่มของแอปได้นะครับ เราสามารถลากแอปนะ เราสามารถลากแอปไปรวมกันได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ข้อดีของมันนะ เครื่องราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขอดู ผมขอดูหน่วยความจำในเครื่องนะ ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เกือบเต็มนะ สิบห้าจุดสี่ นะครับ แค่ Call of Duty ตัวนี้ก็กินไป สามจุดสี่ นะครับ นี่นะครับเกม Call of Duty นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากราฟิกตัวนี้มันอยู่ในระดับไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามารถปรับได้ถึง Medium กับ High นะครับ โอ้เป็นไง ไม่ธรรมดา นะ เครื่องไม่ถึง สามพัน นะครับ ก็ ตัวนี้ผมตั้งตัว Soft Touch นะฮะตัวนี้นะอ่า เวลาเราจะแคปหน้าจอนะเราจะต้องกดปุ่มปุ่ม Home กับปุ่มล็อกเครื่องนะแบบนี้นะ นี่คือการแคปหน้าจอนะครับแต่ถ้าแต่เราสามารถตั้ง Soft Touch ให้กดสองทีแคปหน้าจอได้นะครับ แน่เห็นไหมครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับผมเพราะว่ามันอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์เป็นตัวใหม่ได้นะครับนะไม่มีแอปตัวไหนโหลดไม่ได้นะครับยกเว้นแอปตัวใหญ่ๆเพราะว่าตัวนี้ ROM มันแค่สิบหกกิกโอเคนะครับผมขอบคุณครับ